เปิดตัวแฟนตัวจริงของพระเอกดังช่อง3แต่ละคนสวยมากจะมีใครกันบ้างที่สามารถครองใจของพระเอกหนุ่มเราไปชมกันเลยครับมาเริ่มกันที่ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังดีมอภิชยาหวานใจสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มมีนพีรวิท์ที่ได้เปิดตัวคบหากันมาได้สักพักแล้วแม้จะโดนกระแสรดรามา่าต่างๆมากมายแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคใดๆเลยสำหรับคู่นี้ มาต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยโบเมลดาหวานใจของพระเอกหนุ่มอเล็กทิรเดชครั้งรักไม่ไหวสําหรับคู่นี้ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันก็สศาสตร์ความหวานใส่กันแบบชนิดที่ว่าน้ําตาลยังต้องเรียกพี่กันเลยทีเดียวนะครับต่อมาที่นักแสดงสาวคนสวยกระปุกพัชลาหวานใจของพระเอกหนุ่มกระทิ้งคุณนรงคู่รักต่างช่อง ที่คบหากันมานานกว่า6ปีแล้วและความรักของทั้งคู่ก็ดูราบรื่นมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่านานๆาครังจะมีโมเมนต,ต์หวานๆให้เราได้เห็นกันใน IG มาทีนนักแสดงสาวคนสวยไม่ทาลิกาหวานใจของพระเอกหนุ่มเพชรธ,ธกกตเป็นอีกหนึ่งคู่รัก ที่คบหากันมานานพอสมควรล่าสุดและออกมาแง้มข่าวดีว่าอีก3ามปีข้างหน้าเตรียมแต่งแฟนสาวอย่างแน่นอนถัดมาที่สาวสวยนอกวงการนามว่าน้องโฟมหวานใจตัวจริงของพระเอกหนุ่มเจมส์จิราอยู่คู่รักที่ไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่บอกเลยว่าเป็นคู่ที่หวานไม่น้อยเลยเช่นกัน ถัดมาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงสาวแครนกรผศรหวานใจสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มก้ามโตอ้วนเด่นคุณเป็นคู่รักที่คบกันมาถึง4ปีบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ไม่หวานเหมือนกับคู่อื่นแต่ใส่ใจแฟนอย่างสม่ำเสมอน่ารักสุดๆไปเลยแหละครับ มาที่ด้านของนักร้องสาวเฟยพ์พรพวีหวานใจคนสวยของพ่อเอกหนุ่มบอยประกอที่เพิ่งจะเปิดตัวหวานไปบัหมาดเรียกได้ว่าเปิดตัวปุ๊บก็หวานใส่กันแบบไม่ได้พักกันเลยกลายเป็นคู่รักที่ครั้งรักสุดๆไปแล้วในตอนนี้ ไปต่อกันที่นางเอกสาวลูกครึ่งคนสวยคิมมี่คิมเบอรี่หวานใจของพระเอกนุ่มมากปรินเรียกได้ว,ว่าเป็นคู่รักที่คบหากันมานานถึง8ปีแล้วล่าสุดทั้งนุ่มมากก็ได้เซสื้อั์คูกเขาขอสาวคิมแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเมื่อวันที่17เมษายนที่ผ่านมานี้เองล่ะครับต่อด้วยนางเอกสาวลูกครึ่งยา,ยายาอุรัสยา หวานใจคนสวยของพระเอกหนุ่มณเดชคูกิบิยะคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานเกือบ10ปีเป็นคู่ที่หลายคนแอบรลุนว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีให้แฟนๆนั้นได้ชื่นใจกันสักทีปิดท้ายกันที่นักร้องและนักแสดงสาวจันจิจันจิลาหวานใจสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มสุดฮอตมาริโอเมาเลอร์เป็นคู่รักที่คบหากันมานานถึง8ปี แต่ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆนั้นได้เห็นกันสักเท่าไหร่นักล่าสุดหนุ่มโอได้อวดโมเมนต์น่ารักนรักคู่กับสาวจันจีเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนั้นอมยิ้มไปตามๆกันเลยทีเดียวลหละครับไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ